ทรัพย์สมบัติชื่อเสียงพละกำลังเขาคือผู้ที่มีไว้ในครอบครองทั้งหมด ราชาโจรสลัดโกโรเจอร์ เมื่อได้ยินข่าวประกาศการตายของเขาทำให้ผู้คนรีบแห่กันออกทะเล สมบัติของฉันน่ะเหรอ พวกโลภมากที่อยากจะได้ หาให้เจอสิ ฉันทิ้งไว้บนโลกอันกว้างใหญ่นั่นแหละ
ワンピーストレジャークルーズ。
สวัสดีเพื่อนๆ LINE One Piece Treasure Cruise ทุกคนนะครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับ ในวันนี้เราจะไปลุยที่ไหนกันดี
出航だ。
เอาละครับ ออกเรือได้ วันนี้เราจะไปลุย area พิเศษ Arlong Empire Rising กันครับ ซึ่งอ่าผมยังขาดการเล่นในอ่าระดับ Expert ยังไม่ทำให้คุณผู้ชมดูเลยใช่ไหมครับผม และ area พิเศษอาลองก็จะใกล้หมดเวลาแล้วนะครับ ไปเก็บคู่มืออาลองอ่าระดับ สี่ ดาวกันหรือยังและอัพ อัพอ่าเลเวลท่าไม้ตายอาลองให้ max กันหรือยังครับอ่าถ้ายังเนี่ย เดี๋ยวมาดูทีมสุดโหดวันนี้ของผมกันเลยนะครับผมเป็นทีม Zeff ขาแดงนั่นเองทีมนักสู้ครับ วันนี้จะไปเตะจมูกอาลองกันหักอีกแล้วนะครับผมในระดับ Expert เลยทีเดียว ใครยังไม่มีก็อย่าลืมครับสำหรับวันอาทิตย์แบบนี้ครับบาราจิเอนั้นจะใช้ค่าพลังในการเข้าเล่นลดลงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ตอนที่ สาม นะครับผมจะมี Zeff ขาแดงอยู่ ไปล่ากันได้เลยนะครับ ตัวนี้ drop ยากมากๆ และเก่งมากๆเช่นกันนะครับผม โอเค ไปลุยกันที่ Area พิเศษ Arlong Empire Rising ระดับ Expert ครับวันนี้ครับอ่าซึ่งอ่ามาดูชมหน้าทีมของผมกันก่อนเลยว่าจะเป็นใคร โอเค เอาละครับก็เลือกเพื่อนไปครับ เพื่อนอ่าคุณลิฟเฟอร์นี่มาช่วยทีม Boyzteel Crew กันสักนิดหนึ่งครับ เราจะได้อ่าเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบเนาะใช้ Zeff ขาแดงเป็นอ่ากัปตันแล้วก็เป็นเพื่อนนะได้ความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีนักสู้ถึง สองจุดห้า เท่า สองตัวก็รวมทวีคูณกันเป็น หกจุดสองห้า เท่าครับคุณผู้ชม มันเลยโจมตีรุนแรงมากๆนั่นเองนะครับ ใช้ตัวละครสายไวแค่ สอง ตัวก็พอแล้วครับทีมนี้ครับ ไปดูกันครับว่าจะล้มอาลองได้ง่ายๆจริงๆหรือเปล่าพี่บอยโม้เปล่าพี่บอยโม้เปล่าพี่บอยโกหก มันไม่ดี เดี๋ยวคนเล่นตามแล้วไม่ได้นะครับ โอเคครับมีกล่อง drop มาด้วยนะครับผมน่าจะเป็นอ่าไม่โคล่าก็คู่มืออาลองสี่ดาวนะครับผมก็จะเป็นอะไรเดี๋ยวไว้ลุ้นกันท้ายเกม อ่าโจมตีรุนแรงใช่ไหมครับยังผมว่าผมไม่ต้องเลี้ยง turn อ่ะเออระดับการต่อสู้นี้มันแบบเกินมือทีมนี้ไปแล้วนะครับทีมนี้เลเวลเยอะถือว่าเยอะมากที่จะเอามาล้มนะครับผมใครที่อ่ายังฟาร์มได้ไม่เท่านี้ก็ไม่ต้องตกใจว่าโอ้โหต้องเลเวลหกสิบเจ็ดสิบเลยเหรอพี่บอยถึงจะล้มอาลอง Expert ได้ไม่ถึงขนาดนี้ครับอันนี้คือผมทำช้าไปสักนิดหนึ่งตัวละครมันเลเวลเยอะเกินไปแล้ว <laughs> นะครับผมโอ้โหไงชิลเลยนะครับผมผ่านง่ายครับเอาละครับมาดูโซนเกราะหนากันมั่งโอ้ตัวนี้ตัวนี้ของจริงโอ้โหโอ้โหเต่าเต่ากระแทกที่ สองพัน คุณผู้ชมไม่ธรรมดาไม่นึกไม่ฝันมาก่อนเลยว่าเต่าเต่าให้ค่าประสบการณ์เราจะตีเราแรงขนาดนี้นะครับผมระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับโอเคตอนนี้เราไปตีคนนี้อยู่อะโอเคจูปากยื่นจะเขาจะได้โจมตีเราไหมเนี่ยมาดูกันโอ้โอ้เหยียบไปดินั่นแหละครับผมเปิดใครดีครับลูฟี่ไปก่อนเลยโอ้โหเปลืองแล้วไงเปลืองแล้วไงเปลืองไหมโอ้โหคุกเข่าครับคุณผู้ชมโอ้โอ้ถึกถึกถึกเจอตัวถึกโอเคครับเป็นการเลี้ยงเชิญไปในตัวครับตีมิสเฉยเลยไม่เป็นไรกินเนื้อกินเนื้อกินเนื้อเอาละว่าไงเว็บนี้เหมือนเหมือนจะเอาปูมาขู่แต่กลายเป็นว่าปูนี่บางเลยครับคุณผู้ชมบางเลยนะครับตอนนี้เหลือแต่เต่าโอเคชิลเอาละครับถึง Arlong Expert กันแล้วนะครับผมโอ้โหติดโหดมาด้วยนะครับแบบนี้ครับก็เจ้า damage ของ Arlong Expert เนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นกะเลือดกันให้ดีครับโดนฟันทีนี้หัวแบะได้นะครับผมใช้ท่าไม้ตายอูซบโกลเด้นปอน เอาละครับ เรามีเวลาโจมตีเขาหลายรอบเลยนะครับผม ลุยกันเลย เอาละครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ครับสำหรับลูกแก้วไม่ตรงสีของอ่าทีม Zeff ขาเหล็กของผมนั่นเอง เป็นยังไง นี่แบบบอๆครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ครับ อันนี้เรียกว่าเน่าแล้วครับผม ได้ลูกแก้วแบบนี้แต่มี Ace มานาคีที่ได้ลูกแก้วตรงสีคนเดียวเลย โอ้โห ว่ายังไง ตีเข้า ห้า หก เจ็ด แปด สองพัน เนี่ย โอ้โห ไม่ต้องถึงมือ Ace ครับคุณผู้ชม เป็นยังไงล่ะ เอาละครับ ทีม อ่า Zeff ขาแดงเนี่ย เพื่อนๆมีกันครอบครองหรือยังครับ นั่นแหละครับผม ที่ผมจะนำเสนอซึ่งจริงๆอ่ะ มันไม่ต้องใช้เลเวลสูงขนาดนี้นะ ประมาณ สี่สิบ ขึ้นไปนี่ก็สามารถล้มอาลอง Expert ได้แล้วนะครับผม แค่มันอาจจะตึงมือไปสักนิดนึงนั่นเอง อ่า ใครที่ยังล้มไม่ได้เนี่ย ลองครับ หาตัวละครสายไวครับ สายพลังไว จะเป็นซันจิลูกเตะสายกรรมก็ได้ หรือจะเป็น อ่า ใครที่นักสู้อีก อ่า ชอปเปอร์ฮอนพอยต์นั่นเองนะครับ อื้อหือ สองตัวนี้ผมเห็นบ่อยมากสำหรับผู้เล่นทั่วไปนะ ก็เอามาใช้เข้าทีมได้นะครับ แม้เลือดจะน้อยไปหน่อย แต่ถ้าเราชาร์จ turn ดีๆ ใช่ไหม เราก็สามารถ อ่า ต่อกรกับอาลองที่ ไม่สามารถโจมตีเราได้ทัน เราล้มก่อนงี้นะครับ สามารถล้มอาลองได้ก่อนที่เขาจะโจมตีเรา เราก็เป็นฝ่ายชนะนั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องคำนวณ อ่า เรียกว่าอะไร ตี perfect แม่นๆนะครับ เออ ก็จะได้ไม่พลาดนั่นเองนะครับ ใครตี miss ตีอะไรมาเนี่ย โอ้โห งานงอกได้ทันทีเลยนะครับผม ถ้าใช้เลเวลที่มันก้ำกึ่งนะ อ่า แต่เลเวลสูงๆ มันก็สบายๆในการเล่นนะครับผม โอเค พอเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมรับทราบนะครับ ดีที่ลูกแก้วไม่ตรงสีนะ ถ้าลูกแก้วตรงสีเนี่ยจะอวดแบบ ตบที สองแสนห้าหมื่น อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีนะครับ ลูกแก้วสีน้ำเงินตรงกับ MissValentine ของผมกับ Ace มานาคีของผม เรียบร้อยเลย สองแสนห้าหมื่น ทีเดียวเกินครึ่งหลอดนะครับ โอเค ก็เป็นแนวทางไว้ละกัน ไว้พบกับคลิปถัดไปใน อ่า area พิเศษ ดอนคลิก อ่า พลัง สิบห้า นะครับ ระดับ Elite แล้วก็ Expert ได้แน่นอนนะครับผม ไว้ติดตามชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบก็กดติดตามไว้เลยคลิปใหม่มาแน่นอนนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ